ทักปุ๊บว่าทำไมนอนในชามข้าวกลับไปนอนอีกแล้วน่ะเอ๊ะหนูชอบเหรอหนูชอบชามข้าวเหรอคะ หนูชอบชามข้าวเหรอไหนไหนไหนแกล้งหน่อยดิ ไหนไหนไหนไม่ยอมออกเลย ไม่ยอมออกจากชามข้าวเลย หวงเหรอคะ หวงชามข้าวเหรอ ขอหน่อยขอชามข้าวหน่อยเร็วขอนะ ขอนะลูกขอนะ ให้ป่ะขอ ให้ป่ะมาขอขอ ขอขอนะไม่ยอมให้ฮะ เขาห่วงชามข้าวนะคะ ใครก็ห้ามแตะ ห่วงชามข้าว กลับเข้าไปนั่งเหมือนเดิมไหม กลับเข้าไปนอนในชามข้าวเหมือนเดิมนะคะ เจอรี่อะเจอรี่ไอเจอรี่